สวัสดีกัลยาณมิตรทุกคนนะคะ วันนี้ขอต้อนรับทุกคนอีกครั้งหนึ่งเราจะมาทำนาย Pick a Card เลือกกองไพ่กันนะคะ โดยวันนี้จะมีแค่ 2 กองนะคะ ให้คุณเลือกในหัวข้อที่ว่า วันมาฆบูชานี้นะคะ หรือว่าหลังมาฆบูชานี้เป็นต้นไป ครูบาอาจารย์ของคุณอยากบอกอะไรคุณนะคะ เราจะเลือกกันเพียง 1 กองนะคะ กองที่ 1 แล้วก็กองที่ 2 นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการกดติดตามนะคะ ทั้งคนเก่าก็คนใหม่นะคะ ขอบคุณการกดไลค์และก็คอมเมนต์ที่น่ารักจากเพื่อนๆทุกคนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่กองที่ 1 นะคะ Tarot Rainbow นะคะ คนที่เลือกกองที่ 1 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่ 1 มีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ มีอะไรอยากจะเตือน เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Temperance นะคะ Two of Swords นะคะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ขอไพ่ให้ชาวกองที่ 1 นะคะ The Fools นะคะ High Priestess นะคะ ขออีก 4 ใบนะคะ อยากบอกอะไรเพื่อนๆชาวกองที่ 1 นะคะ King of Cups นะคะ Death นะคะ Three of Wands นะคะ Two of Cups นะคะ คุณกำลังจะเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณนะคะ Temperance แล้วก็ Two of Swords นะคะ สิ่งไหนก็ตามที่เป็นปัญหาอยู่ตัดสินใจไม่ได้ หรือตัวคุณเองเนี่ยต้องพบเจอกับทางตันนะคะ หรือว่าเรื่องราวที่ยังไม่สามารถปลดแอกได้นะคะ จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณตั้งใจ สิ่งที่คุณต้องการกำลังจะมาถึงนะคะ แม้ว่าอาจจะทุลักทุเล แม้ว่าอาจจะเสี่ยงหน่อยนะคะ แต่คุณมั่นใจได้เลยว่าจะเป็นแนวทางแห่งความสำเร็จครั้งใหม่ในชีวิตของคุณนะคะ เขาอยากฝากบอกคุณว่าให้คุณพยายาม จบกับความรู้สึกที่แย่จบกับความ รู้สึกอึดอัดหรือว่าพยายามอย่านึกถึงสิ่งที่มันผ่านมาแล้วนะคะ ณ ที่นี้นะคะให้คุณมองไปถึงอนาคตบางครั้งนะคะอาจจะต้องปล่อยวางบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะสิ่งนั้นอาจจะไม่ใช่คำตอบสำคัญสำหรับชีวิตของคุณนะคะคุณกำลังจะได้เจอกับสิ่งที่ดีกว่าหรือไม่ว่าจะเป็นความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือแนวโน้มทิศทางในชีวิต ของคุณนะคะคุณกำลังจะได้เจอความรักที่ดีด้วยสำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะบางครั้งอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณนะคะหากเปิดใจยอมรับคนคนนี้นะถึงแม้ว่า ในสถานการณ์นี้นะคะคุณอาจจะไม่ใช่คนโสดเขาอาจจะเป็นมิตรภาพเป็นสิ่งที่ดีงามในชีวิตของคุณนะคะแล้วก็มีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นคนที่คุณอาจจะต้องช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเขาเมตตาเขาในลักษณะของกัลยาณมิตรก็ได้นะคะบางคนเนี่ยเหมือนกับว่ายังมีความรู้สึกเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนจะจบแต่ยังไม่จบนะคะคุณเองยังคงรู้สึกผูกพันกับคนคนนั้นนะคะและหลายๆคนในเรื่องของ การใช้ชีวิตของคุณนะคะครูบาอาจารย์ของคุณอยากฝากบอกว่าคุณเป็นคนที่ใจดีมีเมตตานะคะ Temperance แล้วก็ King of Cups นะคะ สิ่งดีๆที่คุณหยิบยื่นให้กับคนอื่นไปนะคะถึงแม้จะถูกปฏิเสธถึงแม้จะเป็นอะไรที่คนอื่นเขามองสวนทางกับสิ่งที่คุณตั้งใจสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะหลังจากนี้มันจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะคะเขาจะมองคุณเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะความสำเร็จของคุณกำลังจะมั่นคงมากยิ่งขึ้นในเรื่องความรักในเรื่องการงานและคนรอบข้างที่เขา มองเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็มีความเมตตา มีความมีน้ำใจนะคะคุณจะเป็นคนที่โดดเด่น ในหลายๆด้านนะในสังคมที่คุณไป เกี่ยวข้องนะหรือคุณกำลังเผชิญอยู่นะคะสถานการณ์ณเวลานี้ยังไม่มีทางออกเรื่องไหนทางออกมองเห็นทางแล้วให้มุ่งมั่นอย่างเต็มที่นะคะครูบาอาจารย์บอกว่าคุณเป็นคนเดียวเท่านั้นนะคะที่จะสู้ยืนหยัดในสถานการณ์นี้และประสบความสำเร็จนะคะ ลักษณะการเสี่ยงนะคะหากคุณไม่มั่นใจให้คุณคิดพิจารณาให้ดีๆนะคะ The Fool กับ High Priestess นะคะคุณเป็นคนที่มีความสามารถมี Sixth Sense มีความ สามารถในด้านจิตวิญญาณก็ได้หลายๆคนที่เลือกกองที่1นะคะคุณมั่นใจว่าคุณทำสิ่งไหนแล้วคุณจะประสบความสำเร็จให้มุ่งมั่นในสิ่งนั้นนะคะอะไรก็ตามที่ คุณคิดพิจารณาแล้วมันยังไม่ถูกต้องไม่เหมาะไม่ควรก็ให้ยับยั้งชั่งใจไว้ก่อนนะคะแล้วก็คุณเป็นคนที่ มีทั้งด้านสว่างและด้านมืดที่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์ เป็นคนที่มีความคิด มีจิตวิญญาณที่ค่อนข้างโดดเด่น สิ่งนี้นะคะ เหมือนกับว่าคุณสามารถควบคุมจิตวิญญาณ ควบคุมความรู้สึกของคุณให้เป็นในทิศทางที่เป็นทางสายกลางได้เช่นเดียวกันนะคะ ใครก็ตามที่ชอบศึกษาธรรมะ หรือว่าคุณเนี่ยชอบ สร้างบุญสร้างกุศล สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณคิดได้ ทำให้คุณคิดออกนะคะ ว่าคุณควรจะดำเนินชีวิตไปในทิศทางไหนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้างคุณเสมอเลยนะคะ ใครก็ตามที่คุณสวดมนต์ภาวนาร้องขอนะคะ มักจะเป็นจริง มักจะเป็นในสิ่งที่คุณต้องการ แต่อยากจะบอกว่า High Priestess กับ3ไม้เท้านะคะ ถึงแม้จะเป็นจริงได้ประมาณ 70-80 ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับความสามารถและความมุ่งมั่นของคุณเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนชายที่อยู่ในรูปภาพของสามไม้เท้านี้นะคะ เป็นคนหนักแน่นมั่นคง ขยันแล้วก็หมั่นเพียรด้วยความสำเร็จของคุณจะเป็นที่ยอมรับชีวิตคุณหลังจากนี้จะประสบแต่สิ่งที่ดีงามนะคะสำหรับชาวกองที่1ก็มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนที่เลือกกองที่2นะคะมังงะทาลอตนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ครูบาอาจารย์ของคุณอยากจะฝากบอกอะไรถึงคุณนะคะ มีอะไรที่คุณจะต้อง รับรู้นะคะ วันนี้มีให้คุณเลือกแค่2กองนะคะ จงบอกและเตือนเขาหรือว่ามีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆชาวกองที่2นะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวกองที่2 Four Wands นะคะ โอ้โห Eight of Swords นะคะ Emperor Lovers นะคะ ขออีก4ใบนะคะ ครูบาอาจารย์ของคนที่เลือกกองที่2 Page of Swords นะคะ Seven Pentacles นะคะ Seven of Pentacles Six of Swords นะคะ และ Queen of Swords นะคะ ใต้สำรับเป็น Six of Pentacles นะคะ ดวงชะตาของคุณนะคะ หลายๆคนที่เลือกกองที่2เนี่ย มองแล้วนะ คุณเป็นคนที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ บางคนเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าคนในคน มียศ มีตำแหน่งนะคะ ทำงานที่เกี่ยวกับเนี่ยการ ดูแลผู้คนนะคะ หรือว่าเป็นคนที่จะต้อง อดทนแล้วก็พยายามแล้วก็เสียสละตัวเองเพื่อคนอื่นก็ได้ในหลายๆคนนะคะ Four of Wands แล้วก็ Eight of Swords นะคะ คุณกำลังจะประสบความสำเร็จความมั่นคงในเรื่องหน้าที่การงาน และที่สำคัญนะคะ คุณกำลัง จะได้ของขวัญหรือได้สิ่งของหรือได้โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เป็นเหมือนกับอำนาจวาสนาบารมีของคุณ นับจากนี้ไปนะคะ ชีวิตคุณอ่ะจะเจอสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ บางคนเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องระวังในเรื่องความลุ่มหลงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มีอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับ ความรักที่คุณ ไม่เปิดเผยนะคะ อันนี้ให้ระวังไว้ด้วยนะคะ ครูบาอาจารย์บอกว่าคุณเป็นคนที่มีความ คิดความตัดสินใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องกรรมอันไหนนะคะ คุณสามารถที่จะแยกแยะออกว่าสิ่งไหนควรที่จะทำครูบาอาจารย์ของคุณอยากบอกว่าสิ่งที่คุณทำนะคะ ชาวกองที่2มันสำลิดผลและเกิดขึ้นกับคุณจริงๆในหลายๆคน บางคนคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในระดับเจ้าคนในคนในระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็มีความคิดการตัดสินใจที่เฉียบแหลมนะ สามารถเอาตัวรอดได้นะคะ บุญกุศลที่คุณสร้างไว้หรือทำไว้เนี่ย สามารถจะขจัดปัดเป่านะคะ ความเศร้าหมองหรือว่าภาระเรื่องการเงินเรื่องการงาน หรือสิ่งที่คุณวิตกกังวลได้นะคะ คุณจะกลับมาฮีลลิ่งตัวเองได้เสมอเลยสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะ อะไรก็ตามที่มันไม่ดีในชีวิตของคุณจะถูก ตัดทิ้งไปนะคะ หรือออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ บางคนเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณมีเรื่องเกี่ยวกับรักซ้อนหรือความรักที่เป็นความลุ่มหลงนะคะ บางคนเจอคู่รัก เจอเนื้อคู่แต่อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่ใช่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกคลี่คลายออกไปนะคะ อาจจะได้รู้คำตอบ อาจจะได้เห็นอะไรบางอย่างในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ที่คุณกำลังรอคำตอบที่คุณกำลังพิสูจน์อยู่นะคะ แล้วในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลที่คุณทำมานะคะ ครูบาอาจารย์บอกว่า ไม่ว่าจะเป็นในด้านจิตวิญญาณที่ดีหรือจิตวิญญาณที่เขารอคอยบุญกุศลจากคุณได้รับเสมอ คุณเป็นคนที่มีบุญมากนะคะ ชาวกองที่2 ครูบาอาจารย์ของคุณอยากจะฝากบอกว่านะคะในบางสิ่งบางอย่างที่เราเคยประสบความสำเร็จ หรือเคยมีมากนะคะบางครั้งอาจจะลดน้อยลดถอยลงไปบ้าง แต่มันไม่ได้ทำให้คุณเนี่ย ถึงกับย่ำแย่อะไรมากมายนะคะ เหมือนกับเป็นเครื่องพิสูจน์ตัวคุณเอง แล้วช่วงนี้คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะต้อง ประหยัดนะคะ อาจจะต้องมัธยัสถ์หรือในสถานการณ์ที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ คุณอาจจะไม่สบายใจวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็ได้ในหลาย ๆ คนนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมา ดีขึ้นมามีปัญหามากน้อยเพียงไหนนะคะ Queen of Swords คุณเป็นคนที่เอาอยู่ คุณเป็นคนที่สามารถจะจัดการได้เสมอนะคะ แล้วก็เขาอยากจะฝากบอกมาว่าความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็ ความเป็นตัวตนของคุณเองนะเป็นที่ยอมรับนะ จากนี้ต่อไปจะเป็นที่ยอมรับค่อนข้างมากในแวดวงสังคมของคุณนะคะ ความเข้มแข็งความอดทนนะคะของคุณนะจะนำพาให้คุณไปสู่หนทางใหม่ทิศทางใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานและอุปสรรคที่คุณเผชิญอยู่นะคะ คุณจะสามารถจัดการจัดสรรได้เป็นอย่างดีแล้วพบกับความสำเร็จนะคะ อะไรก็ตามที่ยังตัดสินใจไม่ได้ คุณจะตัดสินใจได้นะคะ แล้วครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณว่า คุณเป็นคนที่ชอบสร้างบุญสร้างกุศล สิ่งนั้นเนี่ยมักจะตอบแทนให้คุณได้พบได้เจอในสิ่งที่ดี หากแม้ชีวิตคุณมีปัญหา อะไรที่คุณตัดสินใจ จบลงไปแล้ว หรือตัดสินใจที่เด็ดขาดลงไปแล้ว ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยหน่อย ถึงแม้ว่าอาจจะยัง ไม่มีทิศทางที่ดีเท่าที่ควร แต่คุณพยายามทำแล้วเนี่ย มันจะไปสู่ความสำเร็จครั้งใหม่ของคุณนะคะ เรามาเปิดไพ่เพิ่มกันนะคะ Chariot นะคะ Justice นะคะ High Priestess นะคะ เป็น10ดาบด้วยอ่ะ ใครหลายคนนะคะอาจจะต้องมีการเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะมีการเดินทางนะไปต่างประเทศหรือบางคนนะคะคุณอาจจะมุ่งมั่นตั้งใจทำในสิ่งที่ถูกต้องทำในเรื่องงานในเรื่องอาชีพที่มันเป็นไปในทิศทางที่พอเหมาะพอควรกับสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องทำหรือเหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะอาจจะมีเรื่องวิตกกังวลเรื่องไม่สบายใจอยู่บ้างบางคนอาจจะป่วยนะคะเพื่อนๆหลายคนอาจจะป่วยต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆอย่าพยายามเครียดนะคะ High Priestess ใบนี้นะคะคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะเป็นคนฉลาดเป็นคนที่ มีดวงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ดวงเป็นคนที่ไม่ตกอับนะคะ ชีวิตของคุณมักจะมีเรื่องพลิกผันอยู่ตลอดเวลานะคะ ความฉลาดความเก่งกาจของคุณความสามารถของคุณจะนำพาให้คุณเนี่ย พ้นจาก ความอึดอัดความไม่สบายใจตรงนี้นะคะ มีการขอร้องขอพร มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัย นับจากนี้ไปสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ไม่ว่าจะเป็นอาการป่วยหรือเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณจะมีทางออกที่ดีมากกว่าเดิมแล้วเผลอๆเนี่ย High Priestess นะคะ ความมีเสน่ห์ ความเป็นตัวตนของคุณเองนะคะ จะชักนำให้คุณเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็เจอเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต พยายามสวดมนต์ไหว้พระนะคะ พยายามสร้างสรรค์แต่สิ่งที่ดีงาม สิ่งที่คุณทำมาถูกต้องถูกทางแล้วนะคะ ถึงแม้เพื่อนๆบางคนอาจจะจบกับเรื่องงานเดิมๆ หรือสภาพแวดล้อมเดิมๆที่เคยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม คุณอย่าเพิ่งเครียด อย่าเพิ่งวิตกกังวลนะคะ ดูแลใส่ใจสุขภาพของตัวเองนะคะ เรื่องที่มันเป็นกังวล เรื่องที่เป็นทุกข์นะคะ จะผ่านพ้นไปได้เป็นอย่างดีนะคะ High Priestess นะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ Empress นะคะ ขอโทษ The Empress นะคะ คุณจะเป็นคนที่ทั้ง The Empress แล้วก็ The Emperor นะคะ มีโอกาสจะพลิกฟื้นกลับมาเป็นเจ้าของกิจการ พลิกฟื้นกลับมาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานความรัก และการเงินที่คุณเฝ้ารอคอยนะคะ ครูบาอาจารย์ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ